เดี๋ยวนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการที่จะใช้พวกสารเคมีน้อยลง หรือเราเรียกว่า Green Technology แทนที่จะใช้สารเคมีวัดหาพวก บี โอ ดี ซี โอ ดี เดี๋ยวนี้ทั่วโลกหันมาใช้ค่าวิเคราะห์ ที โอ ซี แทน ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการใช้สารเคมีเลย แล้วสามารถวิเคราะห์ได้รวดเร็วภายในไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้ผลการทดลองแล้ว สำหรับพี่แล้วเนี่ยนะครับในแวดวงเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับความท้าทายเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือว่าทักษะความรู้ความสามารถของผู้ปฏิบัติการนะครับในห้องแลบจำเป็นที่จะต้องมีความเชี่ยวชาญในงานหรือในเครื่องมือที่เขาต้องการวิเคราะห์เพราะทักษะเนี่ยมีผลต่อความแม่นยำแล้วก็ความถูกต้องของผลที่ออกใหม่อย่างที่สองก็คือว่าประสิทธิภาพในการลดต้นทุนของในห้องปฏิบัติการนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นทุนในเรื่องของแก๊สที่ใช้นะครับต้นทุนในเรื่องของสารเคมีที่ใช้ต่างๆมันจะต้องมีการจำกัดแล้วก็จะต้องมีการลดการใช้จำนวนพวกนี้ให้น้อยที่สุดถึงจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพของการวัดอย่างที่สามที่มองคือความท้าทายคือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีกฎหมายข้อบังคับจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เรายิ่งต้องใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเขาอาจจะให้มีการ detection limit ที่ต่ำลงเพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันจะต้องมีขีดความสามารถที่ตรงความต้องการของกฎหมายข้อบังคับนั้นๆด้วย อย่างแรกอย่างที่หนึ่งในเรื่องของทักษะความสามารถของบุคลากรเนี่ยก็ควรจะต้องมีการจัดการอบรมที่สม่ำเสมอจัดให้มีการอบรมไม่ว่าจะเป็นการอบรมภายในหรือว่าจะเป็นการอบรมภายนอกนะครับเพื่อที่ให้บุคลากรเนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจอัปเดตข้อมูลใหม่ๆนะครับในตลาดว่าเขามีอะไรบ้างนะครับเขามีกฎหมายข้อบังคับอะไรบ้างแล้วเขาจะพัฒนาความสามารถตัวของเขาเองได้อย่างไรอย่างที่สองในเรื่องของการลดต้นทุนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับผมก็ขอแนะนำว่าเดี๋ยวนี้เครื่องมือวิทยาศาสตร์เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการที่จะใช้พวกสารเคมีน้อยลงหรือเราเรียกว่า Green Technology เพราะฉะนั้นห้องแลบเนี่ยก็ต้องมีความสามารถที่จะได้รับการอัปเดตข้อมูลในตลาดเครื่องมือว่าเขามีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆในปัจจุบันบ้างอย่างที่สามนะครับที่ผมบอกก็คือว่าเดี๋ยวนี้กฎหมายทั่วโลกเขามีกฎข้อบังคับใหม่ๆเราก็ต้องตามเทรนด์นั้นให้ทันว่าเขามีพารามิเตอร์ใหม่ๆหรือว่าเช่นการวิเคราะห์ธาตุที่เป็นพิษเนี่ยเขามีความ detection limit ที่มันต่ำลงเนี่ยเครื่องมือของเราเนี่ยมันทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้เสร็จเราต้องออกไปหาข้างนอกว่ามีเครื่องมืออะไรมาสามารถทดแทนได้บ้าง อย่างแรกเลยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ทาง ANALYTIK JENA เนี่ยวันนี้เนี่ยเรานำสาม product ใหม่นะครับมาแสดงที่ผมเห็นทางซ้ายมือนี่คือเครื่อง ไอ ซี พี โอ เอฟ หนึ่ง ช่วยประหยัดต้นทุนโดยเขาใช้แก๊สอาร์กอนเนี่ยเป็นต้นทุนหลักใช้แค่ไม่ถึง สิบ ลิตรต่อนาทีช่วยให้ลูกค้าเนี่ยประหยัดได้ถึง สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สองเครื่องมือเนี้ยให้ผลได้ไว warm up time เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือได้แล้ว ซึ่งปกติก่อนหน้าเนี่ยการ warm up เครื่อง ไอ ซี พี โอ เอส ต้องมีมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สอง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนในเรื่องก๊าซอาร์กอน อย่างที่ สอง ที่ผมนำมาวันนี้ก็คือว่าเครื่อง ที โอ ซี หรือว่าเครื่องวัดความสะอาดของน้ำโดยใช้ธาตุ Total Organic Carbon แทนที่จะใช้สารเคมีวัดหาพวก บี โอ ดี ซี โอ ดี เดี๋ยวนี้ทั่วโลกหันมาใช้ค่าวิเคราะห์ ที โอ ซี แทน ซึ่งไม่จำเป็นต้องมีการใช้สารเคมีเลย แล้วสามารถวิเคราะห์ได้รวดเร็วภายในไม่เกิน สิบ นาทีก็ได้ผลการทดลองแล้ว อันนี้คือเทรนด์ที่ทาง ANALYTIK JENA เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดแสดงโชว์ในวันนี้ครับ